ละครคู่กรรมเป็นละครพีเรียดที่ในบทประพันธ์ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าฉากเรียกน้ำตาที่โกโบริสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตาอังสุมาลินนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟบางกอกน้อยในปีพ.ศ. 2488 ซึ่งในยุคปัจจุบันถือเป็นเรื่องยากที่จะหาสถานที่ที่มีสภาพแวดล้อมใกล้เคียงตามที่บทประพันธ์ได้กล่าวไว้ฝ่ายศิลปกรรมของละครคู่กรรมจึงต้องใช้2สถานที่ในการถ่ายทำฉากนี้และสร้างสรรค์รายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อเนรมิตฉากสถานีรถไฟบางกอกน้อยขึ้น
ช็อตนี้ที่เรามาเนี่ยคือเรามาถ่าย stock shot หลอกเพื่อให้เป็นสถานีบางกอกน้อยเมื่อสมัยนั้นที่สถานีมักกะสันมันมีหัวรถจักรไอน้ำที่คงสภาพเดิมตามยุคเราที่เราได้ใช้อยู่และมันสภาพสถานที่เหล่านี้มันใกล้เคียงที่สุด ที่เราเอามาใช้ได้
ส่วนบริเวณสถานีรถไฟที่เป็นโกดังทีมงานต้องย้ายสถานที่มาถ่ายทำกันที่สถานีบางซื่อซึ่งฝ่ายศิลปกรรมต้องสร้างโบกี้ขบวนรถไฟขึ้นมาใหม่เพราะต้องมีการระเบิดรถไฟขึ้นในฉากนี้ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรมาทิ้งระเบิดนั่นเอง
อีกเซตหนึ่งว่ากันด้วยกลางคืนเซตกลางคืนคือฉากสำคัญที่สุดในเรื่องของคู่กรรม ก็คือฉากที่โกโบริต้องไปเสียชีวิตที่นั่นก็จะมีขบวนรถไฟโบกี้สมัยนั้น 4-5 โบกี้แล้วก็มี1โบกี้สร้างขึ้นมาใหม่อันหนึ่งโกโบริต้องวิ่งมาเพื่อเจอกับขบวนนี้แล้วก็ขบวนนี้ถูกระเบิดขึ้นทำให้โกโบริต้องบาดเจ็บแต่ระเบิดน่าจะเยอะเยอะพอดูเหมือนกันในค่ำคืนนี้
และในฉากอวสานสันสีแก้วหล่อผู้กำกับละครเรื่องนี้ตั้งใจสื่อสารเรื่องราวบางอย่างผ่านฉากสงครามที่เป็นต้นเหตุแห่งความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ค่ะ
ก็อยากให้สะเทือนใจเท่าพอๆกับที่คนอ่านบทประพันธ์ได้เป็นอย่างนั้น จริงๆเราก็เดินตามบทประพันธ์ แต่ในมุมมองที่อยากจะเติมเข้าไปหน่อย คือตัวเองรู้สึกอยากเล่าความเลวร้ายของสงคราม ให้มันดูน่ากลัว ให้มันดูน่าสยดสยอง เห็นอารมณ์ของคนสูญเสีย คนนี้ฉันเจ็บปวด นี่ฉันสงสาร นี่ก้ำกลืนรักษาไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะสงครามคือผู้ร้ายที่ทำให้โกโบริกับอังสุมารินรักกันไม่ได้ และไม่สมหวัง อย่างน้อยจบของเวอร์ชั่นเนี้ยต่อให้มันไม่ happy ending อะแต่ผมว่าผมหวังอยากให้คนดูอิ่มเอมกับความรักของคนคู่นี้ แน่นอนชีวิตมันมีทั้งผิดหวังสมหวัง แต่ยิ่งมาดูแบบนี้แล้วถ้าเกิดมันไม่สมหวังแล้วจะพาหดหู่มันก็ไม่น่าจะใช่อะผมก็ยังอยากรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยมาให้รู้จักว่ารักที่เขาเรียกว่ารักแล้วตายแทนกันได้ รักแล้วที่พร้อมจะทำกันทุกอย่างเข้าใจกันทุกอย่างมันเป็นยังไง
เมื่อองค์ประกอบแวดล้อมของฉากอวสานนี้ได้ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แล้วผู้ที่มีหน้าที่ในการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครก็คือนักแสดงโดยเฉพาะโกโบริที่มีหลากหลายความรู้สึกเกิดขึ้นในฉากฉากเดียวในสัปดาห์หน้าเราจะพาไปนอกรอบกับบี้สุกฤษฎิ์ถึงการทำงานในฉากยิ่งใหญ่นี้กันค่ะ